ใช่บอกแล้วบอกแล้ว
นครบาลสองห้า
ใช่ใช่เอิร์ธเดี๋ยวเรพอร์เตอร์นะ
หนึ่งวันสองเปลี่ยน
อันนี้ของสื่อข่าวเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าสำนักไหน
ทำไมไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับ
ไม่ทราบครับไม่ใช่รถตัวเอง
แก้วนะ
สี่ลูก
ถามก่อนว่ารถใคร
ไม่ถ้าสมมติว่าไม่มีตัวตนก็พี่ก็จัดการได้เลยครับไม่เป็นไรถ้าไหนผมยืนยันได้ก็จะยืนยัน
ยังไม่ confirm เลยว่าผู้สื่อข่าวหรือเปล่า
ใช่ใช่ไหมใช่รถผู้สื่อข่าวไหม
ไม่มั่นใจ
เมื่อกี้น้องบอกว่ารถผู้สื่อข่าว
ไม่มั่นใจ
เราไม่มั่นใจพี่
ไม่เป็นไรนะมิวของใครถ้าสมมติไม่มีคนยืนยันก็ปล่อยออกไปเลย แล้วพี่แล้วคุณเอิร์ธใช่ไหมครับโอเคพอดีเขาถามเขาถาม
ไม่รู้ว่าข้างในมีหรือเปล่า
สีเด็กสีน้ำเงินเป็นสเกลให้ม็อบ รายงานชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่อยู่ตรงไหน
นั่นนั่นคุยคุยกับเจ้าของรถนะครับ
ไม่จำได้คันนี้สีน้ำเงินคันนี้คันนี้ใช่ครับแจ้งการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่อยู่จุดไหน
อันนั้นก็ไม่ทราบแล้วครับพี่
แต่ผมจำได้สติ๊กเกอร์หน้าไม่มี
ผมเพิ่งจะลอบไปเมื่อวานนี้
จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบสีน้ำเงินผมผ่านดูไลฟ์สดอยู่
ดูตอนไหนครับ
เราราวประมาณทุ่มกว่า
แล้วผมถ่ายใครครับ
ผมไม่ทราบครับแต่ผมดูในไลฟ์สด
ไม่พี่บอกว่าผมถ่ายความคืบหน้าที่ผมถ่ายตอนไหน
ขออนุญาตตรวจสอบเฉยๆพี่
ได้ได้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เนี่ยรถผมครับ
ไม่ว่ากันเปิดแล้วบอก
คันนี้คันนี้เจ้าของของใครครับ
อันนี้ไม่ทราบครับพี่ จัดการได้เลย
ไลฟ์ปิดไลฟ์ครับเห็นไหม
ไปสิ คุณผู้ชมครับต้องขออนุญาตลงสัญญาคู่
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้พี่จะตรวจสอบอะไร ได้ครับ
ธรรมดาเฉย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ครับครับได้ผมพี่บอกว่าผมไปถ่ายความคืบหน้าตำรวจเลย
มันมันไลฟ์สดมันก็ผมเข้าใจอยู่ว่ามันต้อง
บัตรนักข่าว
โอเคครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่ได้ว่า
เอกสารทำงานช่วงเคอร์ฟิว
ครับผม
ไม่มีอะไร
มีตาบชนปั๊มมาครับ
โอเคครับโอเคขอตรวจสอบนะ
กระเป๋าใช่ไหมครับ
ดูกระเป๋าใช่ครับ
ไม่มีอะไรเลย
มีร่มครับ หน้ากากกันแก๊ส แว่นตา
อันนี้อยู่กับพี่แยมครับเดอะเรพอร์เตอร์
เข้าใจครับเข้าใจผมผมแค่ตรวจสอบ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยผมแค่ตรวจสอบ
รอเลยรอขอบคุณมากครับ
รถของเมีย
เพราะว่าดีเห็นสีนี้ตัวนี้เลย จี เอฟ เพราะว่าถ้าเป็นซูของ จี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ซูคนจะนิยมเล่นร้อย
ใช่เป็น
มันเลยเป็นที่เตะตาแล้วที่ผมเห็นคือ
ครับ
สีน้ำเงินไม่ใส่กระจกไม่มีสติ๊กเกอร์หน้า
โอเค
ผมขออนุญาตตรวจสอบ
อันนั้นอันนั้นผมผมเคลียร์แต่ที่บอกว่าผมไปถ่ายอะไร
คือในไลฟ์สดอะแจ้งว่าเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้กำลังจะเคลื่อนที่ไปที่นี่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 
วันนี้ วันไหนครับ
วันนี้นี่แหละผมก็เลยพอผมมาเจอเนี่ยผมก็เลยขออนุญาตตรวจสอบ
ได้ได้ได้ผมอันนี้ผมผมผมโอเคครับผม
ครับผมก็ขออนุญาต
เออผมแค่ชี้แจงว่าวันนี้ผม